หมึกสายหรือหมึกยักษ์ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า octopusda อายุขัยขนาดใหญ่ สามถึงห้า ปี แต่ในบางชนิดขนาดเล็ก จะมีอายุขัยเพียง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเท่านั้น ที่หนวดมี แปด เส้น หัวกลมคล้ายลูกโป่ง มีพังผืดเชื่อมกันนะครับ ระหว่างหนวดแต่ละเส้น ร่างกายจะยืดหยุ่นได้สูงมาก จะหลบซ่อนตัวอยู่ในโพรงหรือในรูนะครับ สามารถอยู่บนบกได้ถึงหนึ่งชั่วโมง มีหัวใจสามดวง มีสมองแยกออกจากกันนะครับ โดยอยู่ที่ปลายโคนหนวดแต่ละเส้นถึงเก้าสมอง มีทั้งสิ้น หนึ่งพัน ชนิดนะครับ เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีอายุยาวนานมาก คือ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย ล้านปีเลยทีเดียว จะอาศัยอยู่ในทะเลทั่วโลก สามารถอยู่ในน้ำเย็นจัดได้นะครับ ในทะเลแอนตาร์กติกาที่ติดลบนะครับ มีถึง สิบหก ชนิดเลยทีเดียว ที่สามารถอยู่ในน้ำเย็นจัดได้ อาหารก็จะกินพวกกุ้งปูต่างๆ หมึกสายหรือหมึกยักษ์นี้ จะพรางตัวเก่งมากนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีผิวเนี่ยให้กลมกลืนกับธรรมชาติเพื่อหลบหนีศัตรู แล้วก็ยังสามารถนะครับ ที่จะพ่นหมึกใส่ศัตรูนะครับ เพื่อที่ตัวมันจะได้หลบหนีไปอย่างคล่องแคล่ว เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่ฉลาดที่สุดในโลกเลยนะครับ ในสมัยกรีกโบราณนั้น จะใช้หม้อดินเผานะครับ แล้วก็มัดต่อๆกันนะครับ บนเชือกนะครับ แล้วก็โยนลงไปในทะเล แล้วก็ปล่อยไว้นะครับ ให้หมึกสายหรือหมึกยักษ์เนี่ยมาอาศัยอยู่ในหม้อดินเผา และเขาก็จะมาเก็บเจ้าหมึกสายหรือหมึกยักษ์เนี่ยนะครับ โดยการดึงเชือกขึ้นเรือ ก็จะได้หมึกสายหรือหมึกยักษ์มารับประทานกันนะจำนวนมากเลย ถือว่าเป็นการชาญฉลาดมากนะครับ ของคนในยุคโบราณ ในการที่จะจับหมึกสายหรือหมึกยักษ์เหล่านี้ หมึกสายหรือหมึกยักษ์เนี่ยจะไม่มีส่วนที่เป็นเป็นกระดูกแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเข้าไปอาศัยตามเปลือกหอย หรือแม้กระทั่งในขวดที่ตกอยู่ในทะเล อาศัยเป็นที่หลบภัยได้ เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเล็ดลอดออกจากรูเล็กๆได้